เพราะว่าอะไร
อ่ะถ้างั้นเราเริ่มเลยดีไหมคะเพื่อไม่ให้เสียเวลา
อย่าเล่นอะไรแบบนี้
สมองมันยังไม่ไปเลย
ส่งมาอะไรเหรอ
รู้จักรู้จักพี่ๆนักข่าวแล้วใช่ไหม
รู้จักกันค่ะเมื่อคราวที่แล้ว
แนะนำแนะนำแนะนำตัวเลยเนี่ย
เมื่อคราวที่แล้วเธอบอกว่าไม่รู้จัก
หนุ่มพี่โรส
หน้าไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่
ทำหน้ามาใหม่ตัดผมใหม่จำไม่ได้หรอกในละคร
อุ้ยคนนี้มาด้วย
ปลอมตัวปลอมตัว
ถ้าอยากมาเป็นพิธีกรอยากเป็นให้
วันนี้วันนี้วันนี้เราเอาแบบว่าเบา
ตีเบาแต่ว่าแรงข่าวจะเบาหรือเปล่า
แต่งข่าว
ๆใคร
นี่
ไม่เราเราคุยกันแล้ว
เราคุยกันแล้ว
ตามบีฟตามบีฟ
ผมไม่แรงข่าวเหรอ ผมยังไม่รู้เรื่องอะไรเลย
อ่ะเริ่มเลยค่ะอ่ะอยากให้พูดถึงคอนเสิร์ตเป็นยังไงบ้าง
ครับผมก็วันนี้นะครับ William S V Magnetic Fan Con วันแรกนะครับผม Day one นะครับก็มาถึงสักทีวันนี้ผมเชื่อว่าทุกคนรอคอยไม่ใช่แค่แบบกลุ่มแฟนคลับ แต่ก็เป็นแบบพวกเราเองเหมือนกันนะครับผมก็เอ่อดีใจครับที่ถึงวันนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ก็ฝึกซ้อมมาอย่างหนักมากๆ เพราะว่าด้วยความที่เราเนี่ย list เพลงมาอย่างดีมากๆ เพราะเราชอบทุกเพลงที่เราอยู่ใน fan con ครั้งเนี้ยเราชอบหมดเลย แล้วก็มันถึงวันที่แบบว่าวันนี้จะได้ปลดปล่อยสักทีแล้วอะไรเงี้ยใช่ครับ
วันนี้จะมีแต่เพลงรักหรือเปล่า
ก็เออมีหลาย ๆ แนวครับมีหลาย ๆ แนว
เรียกว่าครบรสกลมกล่อมแล้วกัน
ใช่
จากการเลือก line up เพลงนี่ใครเป็นคนเลือก
ทั้งคู่ครับ
จริง ๆ ก็ช่วยกันครับ เหมือนเราจะ list มาก่อนว่าแบบภาพรวมเราอยากได้เป็นประมาณไหนเราอยากใส่เพลงอะไรลงไปบ้าง แล้วเราก็มาดูกันว่าเราจับลงอะไรลงไปใน part ไหน แล้วมันจะรู้สึกว่ามัน flow
ใช่
มากที่สุด
จริงๆเราสองคนต้องคุยกันยังไงบ้างเพราะแต่ละคนชอบคนละแนวเพลง
จริง ๆ ดูเหมือนคนละแนวความชอบคนละสไตล์แต่ว่าพอมาถึงเรื่องเพลงเราชอบเพลงที่ไม่ได้ต่างกันเยอะขนาดนั้น
ใช่ เพราะว่าจริงๆ เนี่ยในผมจะนั่งรถ พี เอส บ่อยมากอะไรเงี้ย แล้วก็เวลาแบบเชื่อมมาฮื้อมาฮื้อมาฮื้อไม่ก็เราเราต้องเกิด
เราเล่าไงเราเล่า
ใช่ แล้ว
เล่าไงก็เออ
แล้วพอพอเราเปิดเราเปิดบลูทูธอย่างเงี้ยเราก็เปิดเพลงที่แบบว่าอยู่ในเอ่อ playlist เราอย่างเงี้ยมันดันตรงกัน แล้วแบบบางเพลงแบบ พี เอส รู้จักแต่ว่าไม่รู้ชื่อเพลงเงี้ยก็เอามาอยู่ใน fan con ครั้งนี้ครั้งนี้
ครับ
มันมีเพลงไหนเป็นเพลงพิเศษที่แบบเราอยากให้เขาร้อง
อ่านี่มาแบบเงียบ
มีแน่นอนมีแน่นอน
เห็นไหมบอกแล้วบอกแล้วไงนี่เราก็เออ
ๆ มันก็ต้องมันก็ต้องมีอยู่แล้วแบบเพลงที่แบบว่าคนคนคนอื่นอาจจะคิดแบบมีเพลงนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยก็อาจจะมีก็ได้อะไรเงี้ย
ก็แฟนๆ ก็เดากันไปต่างๆนานาครับผม แต่ว่าจริงๆ เราก็แบบอะไรที่เขาเดาอยู่รู้อยู่แล้ว เราก็ไม่อยากจะเอามาใส่เท่าไหร่ เดี๋ยวมันจะไม่เซอร์ไพรส์
อ่ะจริงๆวิลเลียมมีเพลงอยากเขาร้องบ้างไหมที่เราเลือกมา
มีคือเมื่อก่อนเนี่ยเราฟังเพลงนี้แบบจาก original ใช่ไหมเราก็รู้สึกว่าถ้าเพลงเนี้ย ผมกับพีเอสร้องด้วยกันอ่ะมันน่าจะเป็นอีก color หนึ่งแล้วก็แบบคงจะไม่ไม่ค่อยได้ยินจากที่ไหนอะไรเงี้ยแล้วก็ได้ยินแล้วใช่
ไม่เราบอกเขายังไงอะว่าแบบเราอยากให้เขาร้องเพลงนี้กับเราอะ
ก็ตอนนั้นเหมือนก็นั่งรถแหละครับ แบบเดิมเลย แล้วก็นั่งรถแล้วก็เปิดเพลงเพลงมัน run มาอะไรเงี้ยบอกบอกพีเอสว่าเออเพลงเนี้ยเอาเข้า fan con ไหมเพราะรู้สึกว่าชอบแล้วชอบเหมือนกันเลยอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าคอนเซปต์ก็เท่ดีแล้วก็เราเห็นภาพเหมือนกัน แล้วก็ตกลงป้องใจ
ปรงใจ
ตกลงปรงใจ
ตกลงปรงใจเลยเหรอตกลงปรงใจเลยเหรอ
ใจตรงกัน
ไม่น้อง
ใจ
น้องภาษาไทยไม่แข็งแรง
ตกตก
แต่อย่างภาษาอังกฤษก็ได้นะพี่ก็ไม่รู้
ใจตรงกันว่าจะเอาเพลงนี้อ่า
เออ
ใช่
ชอบเหมือนเขาเหรอคะชอบเหมือนกันเหรอ
ก็ไม่ต่างกันเยอะ แต่ว่ามันก็จะมีบางเพลงที่เราอ่ะฟังกันมาอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยถ้าแบบเรามีโอกาสเราจะเอามาใช้แน่นอนอะไรเงี้ยซึ่งมันก็ถึงเวลาแล้ว
ใช่
ไม่ไม่ต่างกันเยอะถ้าเกิดเขา high note เราปีนตามเขาทันไหมเอ๊ะ
อะไรนะครับ
ไม่ต่างกันเยอะเวลาถ้าเกิดเขา high note เราตามเขาทัน
ถ้าท่อนไหนเป็น bridge สูงมากก็โซโล่ไปเลยครับ
ไม่แปลว่าคุณไม่แปลว่าไม่เคยดู
โซโล่ไปเลยเหรอ
ไม่เคยดู L O L
ยังไง
วันนี้มีไหม
วันนี้มีไหมแบบ L O L มีไหม
เขาเขาประสานเสียงกับผมขึ้นไปข้างบนนะครับ บอกไปเลยว่า
ก็มีเขาช่วยนี่แหละเออ
ก็เรียกไปด้วยกัน
ใช่
ซึ่งวันนั้นวันนี้มีไหมก็ต้องรอดูเพราะอีกนิดเดียวจริง
อยากรู้เทคนิคที่เขาช่วยช่วยยังไง
หาช่องหาช่อง
ๆหาช่องครับ
หาช่อง
มีหลายช่องครับ
เออ
อ่ะแล้วอย่างเอสอยากเห็นวิลเลียมในโชว์ยังไงมีไปบอกไหมว่าเราอยากเห็น
แบบนี้อะไรเงี้ย
น้องโชว์แบบนี้
จริงๆเขาโชว์อะไรผมก็ชอบหมดแหละ
อ่าชอบโชว์ชอบโชว์
ไม่ไม่มีที่ที่เอชอบแล้วอยากให้วิลเลียมทำบ้างเหรอ
จริงๆเขาทำมาหลายสไตล์แล้ว ผมรู้สึกว่าแค่เป็นอะไรใหม่ๆเราก็อยากดูหมดแหละอืมเพราะว่าผมรู้สึกว่าจริง ๆ ไม่ว่าเพลงจะเป็นสไตล์ไหนอ่ะมันก็เข้าอืมซึ่งจริง ๆ แล้วความชอบของเขาก็คือจะเป็นพวกแบบเพลงแบบยุคแบบ Gen Y อะไรอย่างเงี้ยยุคแบบเก่าๆหน่อย ซึ่งมันก็เป็นเพลงที่ผมชอบเหมือนกัน
ทำไมเก่าๆมองฝั่งนู้นอ่ะ
อ่ะมองเลยไปนู่นมองเลยไปนู่นน้องบอกเลยไปนู่น
เห็นอะไรเหรอ
ไม่ไม่มีอะ
และใน part ของแต่ละคน part เดี่ยวล่ะ
มีไหมมี part เดี่ยว
part เดี่ยว
มี part เดี่ยวแน่นอน
part เดี่ยวมีอยู่แล้วครับแต่ว่าก็ก็เป็นเพลงที่เอ่อคิดว่าแสดงความเป็นตัวเองมากที่สุด แล้วก็อยากจะทำอะไรมากที่สุดก็จะออกมาในเพลงโชว์เดี่ยวนั่นเองใช่ครับใช่
ไม่แต่จะเป็นแบบล็อกไหมอ่ะเพราะว่าแบบ
ที่ผ่านมาเราค่อนข้างเป็นร็อก
วิลเลียมได้เห็น
อาจจะโหนตัวมันก็ได้รอดูอะไรเงี้ยอาจจะปีนมาตั้งแต่แบบ main stage ไป mini stage อะไรเงี้ย
หรืออาจจะเป็นสไปเดอร์แมนไต่กำแพงออกมาก็ได้
เป็นแนวเพลงร็อกหรือเปล่าแล้วมันเกิดอะไรขึ้น
เป็นคนไทยเลยเป็นคนไทย
ไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อย
ต้องรอติดตาม
เพลงอ่ะอาจจะเป็นเพลงร็อกไหมอ่ะก็ต้องรอติดตาม
อีกไม่กี่อึดใจเท่านั้น
ใช่
อีกแป๊บเดียวเท่านั้น
ใช่ก่อนเอสและคำตอบ
อะไรนะ
เดี่ยวของเรา
ก็อีกแป๊บนึงก็ได้เห็นแล้ว
งั้นพี่ถาม
มันต้องไปยกทุ่งแน่เลยจากชุดแล้วมันจะต้องแบบ
คือถ้าคือถ้าอยากรู้อ่ะก็ต้องซื้อบัตร live streaming มาดู เพราะว่าตอนนี้เรายังขายบัตร live streaming อยู่
จบเหรอยังไม่จบยังไม่จบไม่เพราะว่าแบบพอเห็นภาพเพียก็ต้องแบบติด glam หรือเปล่าเมื่อครั้งที่แล้วก็ทำไว้ไงเออ
ผมติด glam หรอ
ถามข้างๆไม่ได้มาถามเรา
อ่ะถามไป
อะไรหรอ
อะไรอ่ะ
ติด glam ไหม
ติด glam ไหม
พี่ติด glam เหรอ
ติด โหง่ายๆเลยติด glam นี่ผมติดดิน
ชัดเจน
กล้าพูด
คนละ character จริงๆโชว์พีเอสเป็นยังไงบ้างของพีเอสนะที่เราดีไซน์
จริงๆผมอ่ะตื่นเต้นมากเพราะว่าผมไม่เคยทำโชว์ที่แบบจริงจังหรือว่าแบบอะอย่างขึ้นคอนเสิร์ตเนี้ยเป็นสิ่งที่ค่อนข้างไกลตัว แล้วก็รู้สึกว่าเราต้องแบบพยายามมาก เพราะว่าแบบอย่างแบบรับท่าเต้น สิบแปดเงี้ยผมก็ใช้เวลามากกว่าคนอื่นแล้วอะเออซึ่งผมรู้สึกว่าโอเคมันก็จะเป็นการที่เหมือนให้ให้ทุกคนได้เห็นอะไรใหม่ๆ ที่ผมไม่เคยทำแล้วกัน
อ่า
ใช่แต่ก็ผสมความเป็นตัวเองลงไปด้วยอะไรเงี้ย
อ่ะแต่ step ที่เราออกมาจากห้องที่เราเต้นคู่กันเราอุ้ย step เราได้นะ
อะไรเหรอ
ขาไปด้วยกัน
อันไหนนะครับ
ที่ออกมาเต้นไง
อ๋ออันนั้นไง
อันนั้น A อันนั้นอันนั้น เอ ไอ เอ ไอ จริงๆอ่ะคือเรานั่งอยู่เฉยๆแล้วเราก็เอา เอ ไอ ไปทำให้มันแบบขยับอะไรเงี้ย
มีมีมี เอ ไอ บนเวทีไหม
อันนี้มีอะไรจริงปะ
เอ ไอ บนเวทีเหรอ
มีอะไรจริงป่ะโลกนี้คือเค้ก
แล้วตอนเนี้ยจริงไหมตอนเนี้ยหรือ เอ ไอ ตอนเนี้ย
อ่ะอ่ะงั้นพี่ถามเรื่องแขกรับเชิญ
ชอบมาก
เอาคนคนเอาคนเอาใครมาคนเอาคุณอยากให้เขาโชว์อะไร
ใบใบใบก่อนใบเนี่ยแล้วจะติ๊งไม่เตรียมกดเพิ่มใบก่อนว่าคนที่มา
มันเป็นเซอร์
คือเอาจริงมันก็เป็นเซอร์ไพรส์แต่ว่าบอกเลยก็ได้
เออเอาบอกเลย
ก็ต่างคนต่างเชิญกันมาหมายถึงว่า
อ๋อดีลกัน
ผมก็เชิญวิลเลียมมา
อ่า
วิลเลียมก็เชิญผมมา
อ๋อก็ว่าแล้วไปบอกเขาทำไมเนี่ย ผมก็เชิญพีเอสมาเหมือนกัน
ทำไมถึงเลือกทำไมถึงเลือกเชิญมา
ทำไม
ก็เพราะว่าเขาอยากให้เราเชิญคนที่เราอยากให้มา เราก็คิดถึงใครไม่ออกแล้ว
ก็เลยเชิญวิลเลียม
ใช่
วิลเลียมก็เลยเชิญเอ
ใช่
ก็เลยคอนเสิร์ตที่มีอยู่สองคน
ใช่ก็วิลเลียมเอส
มันยังบอกไม่ได้ไง
ไม่ มันถึงเป็นเขาว่าวีไง
ถามแบบว่าใน part ของเต้นน่ะ
อ่าฮะ
สองคน skill เป็นยังไงบ้างจาก L L ที่แล้วจนวันเนี้ย
อุ้ยเยอะกว่าเดิมเยอะ
อันนี้ใครบอก
สื่อมวลชนจับตามอง
ไม่ อันนี้พูดจริง เพราะว่ามันเกิด คือ แอล แอล เนี่ยจนถึงตอนเนี้ยเวลาก็ผ่านสักพัก แล้วช่วงเวลานั้นตั้งแต่ตอนเนี้ยเขาก็ซ้อมเต้นกันบ่อยอะไรเงี้ยมันก็ต้องเกิดการ develop กันบ้าง ซึ่งตอนเนี้ยคือคุณเอสเขาเป็น main dance นะครับ ไม่อยากไม่อยากจะโม้ให้หนึ่ง
โมแล้วตอนเนี้ยโมแล้วไม่ทันแล้วอันนี้อันนี้โมแล้วเลย
จริงๆพี่เอสเป็นไงครับมันมันมันขนาดนั้นนะแขนขามันไปพร้อมกัน
ไม่ปกติเราไม่ขยับเลย ปกติเราไม่ขยับเลยขยับแค่ปากอย่างเดียว แต่ว่า แต่ว่าปกติอะแต่ว่าเนี่ยครั้งเนี้ยเราขยับเยอะขึ้น คนคนก็เลยแบบเนี่ยพอน้องเห็นผมผมขยับเยอะอะไรเงี้ยแล้วก็แบบอุ้ยเซอร์ไพรส์แล้วอะไรเงี้ยใช่
L L เราทำไว้ถึงมากเลยนะทำถึงไว้นะ
L
อันนี้
L L เราแบบ อาเทียบว่าเป็นประมาณครึ่งหนึ่งของวันนี้แล้วกัน
จริงเหรอ
เออคืออ๋อโอเค
วิลเลียมยังไม่รู้เลยว่าทำอะไร
เราเราเก็บเป็นความลับกัน
เออเราเราให้คะแนน
ไม่เราเม็ดกัน
ไม่กันอยู่
ไม่ต่างคือเอาจริงอ่ะคือต่างโชว์เดียวอ่ะสมมติแบบผมจะซ้อมใช่ไหมอ่ะพีเอสออกไปก่อน
ให้ออกไปเลย
เม็ดต้องเม็ด
เขากลัวผมห่วงไง
แต่เราต้องโชว์คู่กันนะ
เนี่ยวันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวจะโชว์คู่กันครั้งแรก
เดี๋ยวนะ
เสิร์ฟกัน
เมื่อกี้เมื่อกี้บอกว่าเพราะเขากลัวเราห่วงโชว์คุณแซ่บขนาดนั้นเหรอ
ยังไง
ซีเพราะแบบเขาส่งเอาก็จะถอดเสื้อโชว์จะไม่ได้
โอ้
ฉันมาทวงสัญญา
เอาแล้ว
ไม่ไม่ชอบไม่ชอบการย้ำเลยอ่ะ
digital footprint
ไม่ได้กินข้าว
ใช่นาทีที่ สี่สิบแปด ก่อนถึงนาทีที่ ห้าสิบ
ไม่ผมจะโชว์นาทีนาทีที่อ่ะคอนเริ่มห้าโมงใช่ไหมครับ จะโชว์ตอนประมาณเอ่อตีสอง
อ่ะไม่เป็นไรน้องโชว์ตีสองพวกพี่
ไม่เป็นไร
สื่อมวลชนจับตามอง
อันนี้คือโชว์อันนี้คือโชว์เดี่ยวคือของจริงคือเดี่ยวอ่ะ คือไม่มีใครอยู่แล้วคือเดี่ยวเลย
เดี่ยวเลย
ตีสองอ่ะ
ยังไงล่ะไอ้ที่เรา
ที่เราเคยให้คำสัญญาไว้
แล้วมันจะมีไหมว่า
ไม่เขาเป็นคนไม่มีสัญญาอยู่แล้ว ผมบอกตรงนี้เลยว่าเขามีวินัยมาก
ก็เคยสัญญา เป็นมันเป็นไม้
โอเค
ไม่ตรงคำถาม
อายุเท่าไหร่วะเนี่ย
ไม่แต่ว่าคือได้ใช่ไหมคะพอ
มันมีใช่ไหมมันมีใช่ไหมเนี่ยคนกำลังจะกด live streaming บัตรเนี่ยรอ
มีโอกาสไหมเหรอ
ผมบอกเลยว่าถ้าไม่กด live streaming คือพลาด
เอางี้ถามวิลเลียมมันอาจจะไม่เห็นภาพเพราะเราอาจจะดูแลดูตัวเองไม่ได้
เอ๊ะเราจำได้
มันแซ่บแค่ไหน
คือเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์
เฮ้ยเออเพราะคนตัวปกติคุณไม่ให้เขาโชว์ไง
ยังไง
ใช่
ยังไงประวัติศาสตร์มันต้องจารึกยังไงต่อ
ประวัติศาสตร์มันจะจารึกว่าวันนี้วิลเลียมไลแคนทำอะไร
ไม่เพราะปก
อ่ะทำไม
ไม่เพราะปกติอะ
ไม่ได้ไงยังไม่เริ่ม
ถ้าถอดเสื้อ ถ้าล่าสุดจริงๆที่ถอดจริงๆก็คือตอนใน ThamePo
อืม
แล้วก็ห่างหายไปนาน
อืม
แล้วก็จะ
กดเนี่ย
กำลังจะกำลังจะรอลุ้นดีกว่า
เพราะใน ThamePo มันไม่ค่อยชัดไง
อ่านไม่ค่อยชัดเห็นของจริงใช่ไหมก็ดูในจอเอา
ไหม
ไม่งั้นพี่ต้องย้ำว่าบัตรเนี่ยต้องรีบกดเลยจะได้เห็นชัด
ไม่งั้นคือถ้าไม่กดเนี่ย แพ้แน่นอน แพ้คนในฮอลล์แน่นอน เราจะเห็นหลังคนอื่นได้ยังไง
น้องได้ขอบคุณแฟน
ใช่
กดทางไหนกดทางไหน
กดทาง Thai Ticket Major นะครับผมตอนนี้บัตร live streaming ยังขายอยู่นะครับ
ใช่แล้วก็
ขอทั้งสองวันเลย
ใช่ก็ Thai Ticket Major ทั้งคู่เลยครับ แล้วก็เอ่อตอนนี้ก็ใกล้ยังอ่ะ
ขอบคุณแฟนนิดนึง
ใกล้แล้วก็เอ่อขอบคุณแฟนๆที่อยู่ในฮอลล์ที่นี่
ครับผมทั้งคนที่มาได้และคนที่มาไม่ได้
มันโซเอา
ใช่ขอบคุณ
รวดเร็วมาก
อ๋อ
ขอบคุณทุกคนที่แบบเออให้ความสนใจกันล้นหลามจนแบบบัตรโซเอาในเวลาที่เร็วมาก แล้วก็ทั้งคนที่มาได้และมาไม่ได้นะครับผมก็รับรู้ถึงแรงกำลังใจ support ทั้งหมดนะครับผมทั้งแบบทั้งในต่างประเทศแล้วก็ในไทยด้วย ก็ขอบคุณทุกคนมากจริงๆที่ทำให้มีวันนี้นะครับ
ใช่เพราะว่าพวกเราตั้งใจซ้อมมากจริงๆครับ แบบว่า เอ่อทุกครั้งที่แบบคือเราแทบไม่มีเวลาว่างเลยเราซ้อมอย่างเดียวเราแบบทุ่มเทมากๆเพื่อคอนเสิร์ตครั้งนี้เอ้ยเพื่อ fan con ครั้งนี้ครับแล้วก็ฝากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้พวกเราสัญญาทำเต็มที่แน่นอนครับ
ครับผม
สโมครับ
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
เดี๋ยว insert ก่อน
ให้โชว์อ่ะพี่
อ่าใครใครช่องวันคะ เด็กๆโบกมือ bye bye ให้พี่
ช่องวันช่องวัน
นิดนึง มือโบกมือ bye bye นิดนึง bye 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 วิดีโอ ช่องวันช่องวัน ยิ้มหวานอ่ะอ่ะได้ไหมยังได้ยัง
ช่องทูต่อช่องทู
เพราะว่ามัน late แล้วเดี๋ยวน้องก็ไปเปลี่ยนชุดแอน warm เสียง
ถ่ายภาพค่ะ
ได้ไหมคะ
ไล่ไปเลยค่ะ
เดี๋ยวภาพนิ่งสักครู่นะคะ เดี๋ยวขอเก็บไมโครโฟนเหมือนเดิมนะคะ เอาวิดีโอข้างบนโบกมือโบกไม้อีกทีนึงค่ะ ที่มี โอเคนะคะอ่ะ ขออนุญาตเก็บนะคะ พี่นุ้ยพี่นุ้ยพี่นุ้ย
ใจเย็นๆ
ยกไปข้างหน้ายกไปข้างหน้ายกไปข้างหน้านะ แป๊บนึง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  แป๊บนึงแป๊บนึง
ไม่สาย
เขากดแล้ว